สีแดงครับผมใช้ม้าเทียมในตานี้ สีขาวพัฒนาเม็ดขึ้นมา ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินเม็ดครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวจึงขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงครับทิ่มเบี้ยคู่ขนาน สีขาวจึงพัฒนาโคน ฝั่งสีแดงครับปูสามเบี้ย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยสกัดไว้ ฝั่งสีแดงเสริมโคนเข้าไป สีขาวจึงทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดงทิ่มสวนครับ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงจึงเดินเม็ด สีขาวขยับขุนอีกครั้ง ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินโคนนะครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวจึงเอาเรือมากดไว้หลังม้า ฝั่งสีแดงดันเบี้ยคู่ริม สีขาวกินครับ สีแดงใช้โคนกิน สีขาวจึงใช้เม็ดถามต่อโคน สีแดงถอยโคนหลบ สีขาวจึงทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวจึงทิ่มเข้ามาอีก ฝั่งสีแดงจึงทิ่มสวนกลับไป สีขาวจึงขยับโคนขึ้น ส่วนฝั่งสีแดงขยับเรือครับ สีขาวเดินเป็นเรือคู่ ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวขยับเรือครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนไปค้ำไว้ สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวยกเรือหนึ่งช่องนะครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือเป็นเรือคู่ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงเลือกที่จะกินตัวริม สีขาวครับใช้ม้ากิน ฝั่งสีแดงใช้โคนจับเม็ดและม้า ม้าขาวครับจึงโดดเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินแลก สีขาวใช้เบี้ยครับหงายกิน ฝั่งสีแดงใช้เรือกินเบี้ยตอบกลับ สีขาวเอาม้าอีกตัวลงมา ฝั่งสีแดงครับกินเบี้ยไล่โคน โคนสีขาวกินตอบ ฝั่งสีแดงจึงถอยโคนกลับมาตั้งรับ สีขาวขยับเรือกดขุน ฝั่งสีแดงเอาม้าเข้ามาบัง สีขาวขยับเม็ด ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเอาโคนเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวถอยม้ากลับไป ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินเม็ด สีขาวเลือกที่จะใช้ม้ากินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินตัดม้า สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงจึงเอาเม็ดเข้าไปไล่ สีขาวถอยกลับ โคนสีแดงตามเข้าไป สีขาวจึงทำการซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงเอาขุนมาช่วยผูก สีขาวจึงเอาโคนครับมาถามต่อ ฝั่งสีแดงแหย่โคนเข้าไปหาโคนอีกตัว โคนขาวถอยกลับครับ โคนสีแดงกินแลก สีขาวตัดสินใจกินเรือก่อน ฝั่งสีแดงใช้เรือกินตอบ สีขาวกินเรือซ้ำ ฝั่งสีแดงครับกินโคน สีขาวยืดเรือจับเบี้ยตัวหลัง ฝั่งสีแดงถอยโคนผูกไว้ สีขาวจึงย้ายมาจับโคน สีแดงเอาเม็ดผูกโคน สีขาวจึงย้ายเรือมาจับเบี้ย สีแดงใช้ขุนผูก สีขาวครับย้ายมาจับเบี้ยอีกตัว คราวนี้สีแดงเดินขุนครับ สีขาวได้กินเบี้ยสีแดงเข้าไป ฝั่งสีแดงครับทิ่มเบี้ย ขุนขาวขยับ โคนสีแดงขยับเหมือนกัน ขุนสีขาวขยับอีกตา สีแดงใช้โคนตีลุก โคนขุนสีขาวครับถอย ขุนสีแดงตามเข้าไป สีขาวจึงใช้เรือกินลุก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวยืดเรือ ฝั่งสีแดงเอาขุนเข้า สีขาวใช้เรือครับทำตากด ฝั่งสีแดงจึงเดินเม็ด ขุนขาวต้องขยับนะครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนตามเข้าไป สีขาวเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวเดินเบี้ยอีก ฝั่งสีแดงเสริมโคน สีขาวหงายเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงได้กินเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงใช้เม็ดไล่เรือ เรือสีขาวครับยืดออกไป เม็ดสีแดงบุกเข้าหาขุน สีขาวครับหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงครับเดินโคนยอมปล่อยให้เม็ดโดนกิน สีขาวไม่กินครับผมเอาเรือไปขวาง สีแดงครับจึงเอาเม็ดขวาง สีขาวจึงถอยเบี้ย ฝั่งสีแดงจึงปิดเกม ลุกจน